ไปเอาไว้อยู่นี่แหละเครื่องของเฮา พี่น้องเลยเนาะ หันมาทางนี้บัดนี้แสงสว่าง ลงมาทางใต้ผัดมืดก็คือพี่น้องเลยเนาะ <laughs> อ่าตัว จากบรรยากาศเป็นจังไดพี่น้องเลย อ่ามาพบมาพบพ่อกับน้องละตอน คอยคำลงแรงเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ อ่ากลับ กลับมาพบมาพ่อน้องหลานในตอนนี้พี่น้องเลย อ่า ก็หลังจากไอ้อ้ายเพิ่นกลับเมื่อเนาะ ก็มาถ่ายอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเลย อ่า เริ่มกันแล้ว อ่าสามโมงสี่โมงแล้วพี่น้องเลยเนาะ อ่าเริ่มค่ำแล้ว ตอนนี้ก็กำลังผสมปูนอยู่ ทางน้องจ้อยก็ได้ เอาอยู่ ขุดง่ายขุดง่ายอยู่พี่น้องเลยเนาะ <laughs> เอาสบายดีทางน้องจ้อยเนาะ
โดยสบายดี
พี่น้องเลยอ๋อต่อ กล้องมันก็อยากมัวๆพี่น้องเลยอ่ะเดี๋ยวน้องหลาขออนุญาตหยุดกล้องก่อนเสร็จกล้องก่อนพี่น้องเลยเบิ่งคือมัวๆ ฮะมันนี่พี่น้องคือว่าใสๆขึ้นมาแน่เนาะ อ่าตัว ทางน้องจ้อยกำลังสิตักแห่ อ่ะพี่น้องเลยเนาะ เบิดสอบนี่ก็พักแล้วมันนี่เนาะคำพี่น้องเลย อ่าเดี๋ยวสิ เมื่อ อืม เบิ่งคือใสแน่พี่น้องกับกล้องเนาะ มันตะกี้เดี๋ยวมัวขี้ฝุ่นติดพี่น้อง เต็มรถ อ่าโต ลุยกัน สามพ่อลูกคือเก่าพี่น้องเลย อ่า เก็บกวาดเอาโลด เอามันมาต่อเมา ไปรอสุดท้าย
โอ้โกโกไปทำงานมันมันจะได้จักวัน ว่าโกไปทำงานมันจะได้จักวัน คนคนคนอยู่มา
หลาย หลาย อืม ทางพ่อกำลังเข้าแบบพี่น้องเลย อ่ะสบายดีทางพ่อเนาะ
โดยสบายดี
อ่าโต ยังหอดอยู่พี่น้องเลย <laughs> เอาแดดเริ่มมาแล้วบาดนี่เนาะ อืม คักเลยคักเลย โอ้
แจ้งจังปัง
ตอกปลารถเดียวไปปั๊บดอก คือว่าตั้งพ่อเพิ่นได้ หับรางวัลบ่เมื่อกี้นี่ <laughs> อ่าได้รับ อ่าค่าให้งานพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าค่าให้งานในส่วนใดแน่บ่พอ
ส่วนตั้งเสาที่คาน
โอ้ ตั้งเสาเทคาน
โดย
อ่า ขึ้นโค้งนี่ยังอ่าตั้งหากบ่หรือว่าใด
โดย บอกกันต่างหาก
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาส่วนนี้ก่อน
เพราะว่า เอฟ ซี ทางน้องละเพิ่นถามมาอยู่เนาะ อ่าว่าทางเฮือนน้องจ้อยนี่ ตั้งเสาเทคานนี่ตั้งพอเอาน้ำเพิ่นเท่าไหร่
หมื่นสอง
หมื่นหมื่นสอง
โดย
อ่าสิบสองพัน
สองพัน
อ่าอ่าอ่าถือว่า ราคานี่ก็อ่า ต่างซอยน้องเพิ่นแน่เนาะ
โดย
อ่าลูกชายล่ะพี่น้อง <laughs> อ่า คันว่าเฮ็ดอ่าอยากได้แบบเต็มที่นี่ เท่าไหร่ทางทางพอวะเขาว่า
ก็เท่าสี่
ราคาเต็มเลย
เท่าสี่พันไปแล้ว
โอ
เพ้ราะว่า
ประมาณสปลายเนาะสามสี่พัน
โดย เขาเขาเขากินเขาเองเด้
โดย
โดยเขาเขาเขานำสปาเพิ่นไปเลี้ยงเขาสี่พันอยู่แล้ว
โดยอันนี้เฮาก็
โดย
ต่างซอยเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแยงนะซอยกันพี่น้องเนาะ
โดย โดย
หาในใด เฮาก็ประหยัดซอยกันแน่พี่น้องเอ้ย ตัวเราเป็นให้งานตัวใดเฮาซอยได้ก็ซอยไปเนาะ
โดยเอาไปเอาเครื่องคาเอา
อ่า
คาซื้อกับข้าวกับน้ำ
โดย
ได้ค่าข้าวค่าน้ำแล้ว
<laughs> โดย
กรรมกร
โดย โต เทแล้วตัวนี้เราพักบ่มันนี่หรือว่าในใด
โดย เทแล้วจึงนี่ก็พัก
เออสี่คานสามคานนี่บ่
สี่พัน
อ่าอ่าอ่า
ก่อน
แต่พอประกอบแล้วหรือบ่ยังบ่ ยังอยู่
น้อยหนึ่ง
ยังตัวนี้ อ่าตัว เนาะ อ่า มือนี่เพิ่นสินัดซื้อดินบ่มื่นพอหรือว่าในใด
โดย รับซื้อดิน
โอ้มืออื่นเลย
โดย
อ่าตัว
ดินน้องจ้อยแน่ ดินจ้อย
พร้อมพร้อมกันกับดินน้องจ้อยเลย
ดินน้องจ้อยดินน้องไม้เขาออกมาเลย้
โอ
น้องจ้อยก็ซื้อตื่นขยายตื่น
โดย น้องจ้อยสรุปแล้วเพิ่นจะเอา จักแมตรบาทนี่ บ่พอ
สิบเจ็ด
เจ็ดบ่ใช้คือว่าคอตื่มเมื่อวานนี่คือว่าเห็นคอตื่มอีกสามเมตรบ่ บ่แม่นบ่
เพิ่นบ่ทันนั่นเพิ่นตกลงซื้อสิบเจ็ดเมตร
เออ อืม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 
เจ็ดเจ็ดคูณสาม
เออพี่น้องไงเนาะ
ที่เพิ่นว่า
น้องล่าเราเบิ่งอยู่ในคลิปว่านนี่เห็น อ่าบ่เวียงเพิ่น คือว่า อ่ายกเลิกว่ายกเลิกอืม ซื้อดินน้องจ้อยเอ้าว่ามันเป็นจังได มาแล้วกดเข้าเบิ่งแล้วอ่า ยกเลิกตั้งแต่ตัวตัวนั้นเนาะทางพ่อเพิ่นว่า อ่ายันดินมันเศษเรือบ่พอทางพ่อว่าเมื่อวานนี้
โดย
อ่าพี่น้องไงเนาะ อ่า
เป็นยังเป็นดินเศษเศษมันบ่พอตอน
แม่เนาะ
บ่พอตอนมันจะขายออกยาก
เออ มันก็บ่อยากมีคนซื้อแล้วเนาะ
โอ้โหตอนนี้ตอนนี้เลย
อันนี้ครับแบ่งเป็นตอนปักลักลักไผลักมันนะบ่พอเออ มาพี่น้องเดี๋ยวน้องหละสิปรับตัวนี้ก่อน ปรับคานก่อน มาอยู่นั่นก็ได้ <coughs> ข้ามไปข้ามมา เบิ่งเลยนะพอ ตั้งน้ำเลย น้ำ พอก่อนเติมหินก่อน ยันบ่พอ เลิกเติมแล้วกันค่ะ อ่าต่อ อืม ต้องไปหินเติมก่อน อ่าตัวตื่มอีกจาก เครื่องล้อเนาะพ่อเนาะเครื่องล้อพ่อบ่ ล้อบ่ เต็มล้อแล้วเนาะ โอเค นะให้น้องจ้อยเป็นโม่รู้จักบาทหนึง เป็นยังไง อ่าตัว น้องลาหอบแล้วให้น้องจ้อยเป็นโม่ก่อน <laughs> เอาเป็นโม่จวดจวดโม่เขานี่ อืม มา ว่าตกจะหมดแห้ง <laughs> ย่างจะเซ่
เขียนบ่
หึ
การเขียนบ่
บ่
เออการเขียน
ไปหาก้านเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้ อุ้ยมาใจเนาะ ตัวน้องจ้อยไปหาก้านกบเมื่อคืนนี้ บ่พอจักโต <laughs> คนมานไป คนมานไปยังบ่พอจักโต อ่ะพี่น้องเรียบร้อยบานนี้เนาะ อ่าตก สภาพน้องจ้อย <laughs> แข้งขาพี่น้องเลย
เสื้อผ้าเสื้อผ้ามีเสียงอะไรอยู่
<laughs> เออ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  พักก็พักเลย เออตัวนี้ก็พักทำเลย ล้างเครื่องล้างของไว้เก็บเครื่องบัด
เราก็เมื่อสักให้เราเราก็เมื่อยเรา
ล้างไว้ล้างไว้ มือลุยต่อพี่น้องเลย อ่าต่อ นี่ยังสิได้เล่นออกไปหน้าอีกอยู่เนาะ ยังไปรัดมาใหม่ยังพี่น้องเลย ไปโอเคสาพี่น้องเนาะ อ่าตัวเดี๋ยวขอตัวเก็บเครื่องป่านนี่ อ่ะโอเคพี่น้องเลยเนาะ ไปมันเห็นเดียวน้องหลาขอตัวเก็บเครื่องก่อน กูใส่ฟอกสายไฟเนาะ อ่าเก็บสวรรค์ ช่วยเอาเก็บเก็บเก็บ พี่น้องเลยเก็บใส่ล้อเนี่ยเออ หมดแล้ว ยังตัวไหนแน่เก็บเอาละ เบิดแล้วอาจสิเบิดนะมั้ง ไปพี่น้องเลย เอาเครื่องไปไว้บ้านนี่เนาะ อ่าตัว ขันซีไว้นี่เอาไว้อยู่ข้างนอกนี่แหละพี่น้องเลยเนาะ อ่าเพราะเฮือนเขาบ่ได้น้องเพิ่นยังไม่ได้มา ค่ำแล้ว เป็นเวลาสี่โมงแล้วพี่น้องห้าโมงแล้วจะเข้าห้าโมงแล้วเนาะ แต่ตะเวนมันยังแดดอยู่ ขันมืดตึ๊บบาดเดียวเลย <laughs> ไป มีคนอยู่พี่น้องเอ้ย เอาไว้อยู่บังไดน้องจ้อย
หามขึ้นเนาะ
หามขึ้นบ่ เออเออเออ ปกไว้ ไปเอาไว้อยู่นี่แหละเครื่องของเฮา อ่าอ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อัดแน่นหนาลีนี่เนาะ <laughs> เครื่องของก็บ่ได้เข้าไว้พี่น้องไว้อยู่นอกนี่แหละอ่าอย่ามันเนาะไว้อยู่นอกก่อนไปกลับบาทนี่อ่าโตขอโตเมื่อพี่น้องกับบาทนี่เนาะเอาโอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็น้องละสิขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเครื่องของก็เอาไว้อยู่นอกเนาะจากชีวาชีวาจังได้พี่น้องเอ้ยอ่าทางโตน้องละเองก็ได้เนาะอ่าเปิดล็อกประตูไว้ก็ย่าเนาะเอาไว้อยู่นอกอ่ะแหละเอาสำหรับคลิปนี้ก็น้องละจะขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าสิขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนเนาะพี่น้องเนาะโดยสบายดีพี่น้องเอ้ยคำแล้วบาทนี่ขอตัวเมื่อ